ตอนที่ 351 สัตว์เทวะ เขาจ้องรอยแผลเป็นที่อยู่ตรงหางคิ้วของนางก่อนเอ่ยว่าโฉมหน้าอย่างเจ้า จะให้ไปปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนคงไม่ได้แล้ว อย่างนั้นก็ทำได้เพียงเป็นอาจารย์สอนพิณอยู่เบื้องหลังตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าคือคนของหอหญิงงามแล้ว เขาเงียบก่อนจะหรี่ตา นางจ้องด้วยสายตาอันตราย แต่เพื่อเป็นการทำโทษที่เจ้าหลอกหอหญิงงาม พวกข้าจะประทับตาทาสลงบนใบหน้าของเจ้า ข้าคิดว่าเจ้าคงไม่คัดค้านกระมัง เขาโบกมือสั่งให้คนเอาตาประทับทาสเข้ามา ขอเพียงประทับลงไป ตาทาสที่เด่นดาอยู่บนใบหน้าของนางไม่อาจลบเลือนไปชั่วชีวิตครั้นเห็นตาประทับทาสถูกนำเข้ามา ชินซินมีแววตาลนลานขึ้นมาในที่สุด พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์ทำเช่นนี้ ข้าจะคืนรางวัลให้พวกเจ้า เฮ้อ เจ้าคิดว่าหอหญิงงามของเราขาดแคลนแค่นั้นหรือชายวัยกลางคนยิ้มเย็นก่อนจ้องนาง นี่คือสิ่งที่ต้องชดใช้เมื่อเจ้าหลอกลวงหอหญิงงาม ข้าจะทำให้เจ้ารู้คนบางคนเจ้าไม่ควรไปยุ่งด้วย ไม่ควรไปหลอกลวงตั้งแต่แรก เห็นชายวัยกลางคนรับตาประทับทาสไปจากผู้ฝึกตนคนหนึ่งก่อนจะย่างกายเข้ามาทีละก้าวทีละก้าว นางเริ่มดิ้นขัดขืนเพียงแต่ถูกผู้แข็งแกร่งกุมตัวไว้จึงทำให้ไม่อาจหลุดจากพันธนาการได้ หน้าเจ้ามีรอยแผลเป็นอยู่แล้ว อย่างนั้นก็ประทับตาทาสลงบนหน้าผากของเจ้าก็แล้วกัน ชายวัยกลางคนว่าเขาเสยปล่อยผมที่ร่วงลงมาหมายจะประทับตาทาสลงไป โหเสือร้ายที่นั่งสังเกตอยู่บนรั้วนานแล้วคำรามเสียงดังร่างกายเล็กๆของมันกระโจนลงมาจากข้างบน เงือกรงเล็บแหลมๆตวัดใส่ชายวัยกลางคนที่ถือประทับไว้ในมือ ซีดชายวัยกลางคนร้องด้วยความเจ็บปวดเขาสูดปากเลือดไหลจากมือทำให้ตาประทับในมือหลุดตกพื้นไปด้วยขณะที่เขาถอยหลัง เสือร้ายตัวนั้นใช้กรงเล็บตะปบผู้ฝึกตนที่กุมตัวชินซินไว้ ชินซินเห็นว่ามีโอกาสจึงรีบหนีจากพันธนาการของพวกเขาจากนั้นก็ถอยหนีทันที นางมองเสือร้ายตัวนั้นด้วยความตกตะลึงจำได้ว่าสัตว์ร้ายที่แปลงร่างเป็นแมวคือชายชุดเขียวคนนั้น เพียงแต่พวกเขาไปจากที่นี่แล้วไม่ใช่หรือเหตุใดเจ้าแมวน้อยตัวนี้ยังตามนางมาที่นี่อีก สัตว์ร้ายตัวนี้มาจากไหนฆ่ามันเสียชายวัยกลางคนกุมมือที่ถูกข่วนก่อนจะสั่งด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราดชั่วขณะหนึ่งผู้ฝึกตนที่อยู่แถวนั้นล้อมวงเข้ามาไล่ตอนหนึ่งคนหนึ่งสัตว์ร้ายไปที่มุมห้องเจ้าเสือร้ายจ้องทหารพร้อมอาวุธเหล่านั้นที่ย่างกายเข้ามาทีละก้าวทีละก้าวมันส่งเสียงคำรามในลำคอชั่วพริบตาต่อมา มันสะบัดขนและกลายร่างกลับมาอยู่ในร่างกายใหญ่โตกำยำเช่นเดิม กันเสียงคำรามของสัตว์ร้ายดังสถานสะเทือนไปทั้งหอหญิงงามทำให้คนในเมืองได้ยินเสียงคำรามนั่นพอเสียงคำรามของสัตว์ร้ายไม่ได้ดังเหมือนเสียงของสัตว์ป่าทั่วไปคำรามเพียงครั้งเดียวผู้ฝึกตนทั่วทั้งเมืองนี้ต่างแตกตื่นโดยเฉพาะเหล่าสัตว์เลี้ยงตัวเล็กหรือสัตว์ร้ายตัวน้อยพวกมันตัวสั่นจนมุดเข้าไปในอ้อมแขนของเจ้านายพวกมันหรือไม่ก็หมอบสั่นอยู่บนพื้น สัตว์เทวะชายวัยกลางคนคนนั้นตกตะลึงเขาตกตะลึงรีบถอยหลังอย่างรวดเร็วพลางจ้องสัตว์เทวะที่กลับมาอยู่ในร่างเดิมด้วยความตกใจระคนสงสัยดวงตาเบิกกว้างด้วยความตื่นตะลึงซีดสัตว์เทวะจริงๆด้วยนำซ้ำยังเป็นสัตว์เทวะเสือระดับ6ด้วยมันมาจากไหนกันเนี่ยชั่วขณะนั้นพวกเขาทั้งตกตะลึงและตื่นเต้นไปด้วยสัตว์เทวะอย่างนี้หากจับได้แล้วก็ ตอนที่ 3052 สังหารเร็วจับสัตว์เทวะตัวนี้เสียใครจับได้ข้าจะตบรางวัลอย่างงามเขาพูดด้วยสีหน้าตื่นเต้นส่วนตนเองกลับถอยหลังและให้ผู้ฝึกตนคนอื่นก้าวออกไปทว่าในเวลานี้เสียงของใครคนหนึ่งกลับดังขึ้นอย่างไม่รู้เวลาคึกคักจริงๆครั้นได้ยินเสียงนั้นเสือร้ายที่กางกรงเล็บทำท่าจะกระโจนเข้าใส่พลันสงบเสงี่ยมลงทันทีมันเดินส่ายหางไปที่มุมกำแพงมองนายท่านที่นั่งอยู่บนกำแพงสายตาเต็มไปด้วยความดีใจฉินซินได้ยินเสียงนั้นก็ตกตะลึงเช่นกันนางหันไปมองชายหนุ่มชุดเขียวที่ปรากฏตัวกระทันหันสายตาไวเล็กเล็กน้อยเจ้าเป็นใครชายวัยกลางคนสีหน้าเคร่งเครียดยกมือขึ้นสั่งให้คนของตัวเองถอยหลัง พอเห็นสัตว์เทวะตัวนั้นเดินไปนั่งหมอบอยู่ข้างกำแพงที่คนคนนั้นนั่งอยู่สายตาของเขาไวระลิกเฟิ่งจิ่วที่นั่งอยู่บนกำแพงหันไปมองเขาแวบหนึ่งก่อนพูดเหมือนจะยิ้มแต่ก็ไม่ยิ้มว่าลงมือกับคนของข้าและยังคิดจะจับตัวสัตว์เทวะน้อยของข้าแต่กลับถามว่าข้าเป็นใครอีกงั้นหรือคนของเจ้าสัตว์เทวะของเจ้าคือผู้หญิงคนนี้เป็นคนในเมืองนี้อยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วสัตว์เทวะตัวนี้ยังไม่ได้ผูกพันธสัญญาจะบอกว่าเป็นของเจ้าได้อย่างไรชายวัยกลางคนแสยะยิ้มเห็นเฟิ่งจิ๋วมาคนเดียวขณะกำลังคิดจะลงมือหางตากลับเหลือบเห็นแมวน้อยสีดำสลับขาวอีกตัวที่อยู่ในอ้อมแขนเขาสายตาไว้อีกครั้งสัตว์เทวะอีกตัว ตัวเมื่อกี้ลายแบบนี้นี่มันตรงนี้ยังมีอีกตัวไม่ทราบว่าเป็นของเจ้าด้วยหรือเปล่าเฟิ่งจิ๋วอยากยิ้มมุมปากเธอตบเสือเทวะที่อยู่ในอ้อมแขนเบาๆจากนั้นมันก็กระโจนลงไปประกายแสงพาดพันจากแมวตัวน้อยกลายเป็นเสือร่างกำยำ ร่างกายของเสือเทวะร่างกายสูงใหญ่หน้าขั้นคล้ำเมื่อพวกมันทั้งสองตัวยืนตระหง่านอยู่ต่อหน้าพวกเขาด้วยลำตัวสูงใหญ่ลวดลายสีดำสลับขาวแรงกดดันของสัตว์เทวะกระจายไปทั่วพาให้ผู้คนรอบๆอกสั่นขวัญแขวนสัตว์เทวะหนึ่งตัวก็หายากมากแล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึงเสือเทวะซึ่งเป็นราชาแห่งสัตว์ทั้งปวงเลยหนำซ้ำยังมีถึงสองตัวชายวัยกลางคนเห็นเสือร้ายสองตัวนี้ก็ตื่นเต้นจนดวงตาแดงก่ำความละโมบปรากฏในดวงตาชินซินเห็นความละโมบในดวงตาของชายวัยกลางคนอดไม่ได้ที่จะกังวลทำให้คุณชายที่ไม่รู้จักกันและไม่เกี่ยวข้องกับนางมีเรื่องกับหอหญิงงามเพราะนางอย่างนี้นางทนอยู่เฉยไม่ได้ด้วยเหตุนี้จึงพูดออกไปว่าคุณชายรีบไปเสียเถอะอำนาจของหอหญิงงามยิ่งใหญ่มากมากกว่าที่คุณชายจะจินตนาการได้ คุณชายอย่าหาเรื่องใส่ตัวเพื่อชินซินเลยเฟิงจิ๋วหันไปมองนางเธอเพียงยิ้มยิ้มไม่ได้พูดอะไรมากหันไปมองชายวัยกลางคนถามด้วยสีหน้าเหยียดยันน้อยๆว่าดูเต็มตาหรือยังสัตว์เทวะสองตัวนี้ใช่ของเจ้าหรือไม่ ชายวัยกลางคนบังเกิดจิตสังหารเขาจ้องเฟิงจิ๋วก่อนจะออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบนั่นเป็นสัตว์เทวะของหอหญิงงามที่แอบหนีออกไปเจ้าเด็กชั่วเจ้ากล้าขโมยสัตว์เทวะของหอหญิงงามทหารจงสังหารเจ้าเด็กนั่นทันทีชินซินตกใจหน้าซีดเผือดแต่เมื่อนางเงยหน้าขึ้นไปมองชายชุดเขียวกลับเห็นอีกฝ่ายไม่ตกใจหรือหวาดกลัวแต่อย่างใดเขายังคงนั่งอยู่บนกำแพงอย่างใจเย็นและผ่อนคลายสังหารทันทีความคิดนี้ไม่เลวเฟิงจิวกอดอกพยักหน้าเอ่ยแต่ในเสี้ยววินาทีที่สิ้นเสียงของเธอเงาร่างที่ราวกับภูตผีพุ่งโฉบออกไปพริบตาเดียวก็ไปปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าชายวัยกลางคนแล้วก่อนจะบีบคอและยกร่างของเขาขึ้นกลางอากาศ